นะครับ หลังจากไปตัดหุ้มมาครับผม ก้อยเนื้อแซ่บๆน้ำกันครับ
ตัดหุ้มกินก้อย
ตัดหุ้มกินก้อยครับ
หว่านแหกินหมู
หว่านแหกินหมู <laughs> ตามสเต็ปครับผม
ถ้าทุนกินปลาหรือว่าก้อยเนื้อที่
ครับไปตัดหุ้มเฮาไปตัดไว้พันมันภายในหอดยามเอาเนาะ
เอาเลย มื อครับปลาน้องจำเนียมอ่ะ ปลาบ่ได้ปลากินหมู
กินหมู โอเคครับก้อยเนื้อสดๆน้ำกันครับผม มาครับ นี่ครับผม ขั้นตอนการปรุงครับ สูตรเชฟคาน ข้าวคั่วผงชูรสครับผมพริกป่น คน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  ซิมเบิ่งแล้วก็ใส่ต้นหอมครับผม นกเจ้าเด้นกเจ้า ซองใหญ่ๆ
ใส่มาเลย
ติ๊กเขา กินวันนี้นัวถึงปีหน้า น้ำปลาครับผม ก้อยขมต้มแซ่บครับยามเที่ยงเมื่อเท่านั้นครับผม ไปตัดหุ้มมาครับ มากินก้อย <laughs> ครับไปโค้งแฮเอาหมูมากิน <laughs> การครับผม บีว่าพ่อครับผมมีบีเติมอยู่โต๊ะครับผม นี่ครับผม มีขมครับเลือดนี่ครับ กับผัก งานนี้ต้องผักสะเดาครับผม มะระหวานจากภาคเหนือครับผมแล้วก็มะระบ้านเฮา ผักสะเดาเขาที่สุดทั่วเครือครับผมตำมะฮุงเผ็ดๆต้องมีแนวแก้ข้าวจักหน่อยครับผมป้องน้อยนะ
แล้วเจ้าจะขัวนี่หรอ
เอาใส่ขมๆ เฮ้ย รายการครับทีนี้ ขมบ่มีที่
เอาหอมมา
ใช่หอมครับผมบาทนี้ ไป ใส่เลย ไปใส่ต้มจักหน่อยบ่
แล้ว
เอาไปใส่ต้มจักหน่อย เลือดเราจังแบ่งใส่เอา
ใส่จางจังใส่เลือด
นี่โอเคครับผมบาทนี้
บ่เผ็ดปานใดเด้อ
กัดหาการลูกโดดเอา
บ่เผ็ดเอาดีเลยเนาะ
โอเคครับรอชิมครับ มาครับผมแซ่บๆน้ำกันครับ โอ้ยก้อยต้ม ผักครับผม เดี๋ยวจัดแจงก่อน เอาก้อยมาทางพี่คานก่อนครับผม นี่ละ ผักกับโอ้ยสะออนผักกระเดาครับผมยามนี้ต้องผักกระเดาเลยอุ้ยชิมเบิ่งแล้วว่านี่ มาละวานภาคเหนือนี่ชิมเบิ่งดู
ยังบ่ได้ชิมอ่ะ
เออ โอ้ขนาดสดกับมาแล้วว่ะทีนี้ ล่างแล้วบ่
ทางแล้ว
จะชิมรู้จัก
ชิมเบิ่งดูพี่แฟนไม่ได้มาละวาน
ยังไม่ชิมมันแกะไม่ได้
เยอะ เพราะ
ยังไม่ได้ชิม
คือกันครับอันยังนี่
<laughs> คือหมักเตียงนี่นะ
คือซื่อๆนี่
แม่รอ ฮะครับผมมากี่ข่าวน้ำกันแซ่บๆครับผม ก้อยขมๆครับ
โอ้ย
ต้มแซ่บๆอุ้ย มา
สาวหนองคาย
สาวหนองคายจากโบกก่อนกินข้าวจากแซ่บจวดนี่ มาครับแซ่บๆเหมือนกันครับผมบาทนี้ ไปส่วนอุ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยว <laughs>
จริง น่าอยากเป็นเนาะ
เอาละ
ที่ตากินบ่ กิน
ผักกระเดา
ทางบ้านยังไม่ทำเหรอ บอกมาน้ำ เราหัวเราะ
ตอนแรกเพิ่นบอก
เราหัวเราะอะไร
แต่บนนอนเลยสิ บนนอนกับเอากันบ้านนะ
กอดติดมือขนาด ต้องไปเฝ้าหุ้มเนี่ยป่ะเนี่ย <laughs> โอ้
เขาเอาดอก
หุ้มถึกหลักครับ
เอาอุ้ย เขาเอาดอกตอนนี้หัน
เศร้าหนาวพูดเลย
นอนแล้วเขากิน น้ำเย็นกินน้ำเย็นแบบผู้ใหญ่แล้วเขาติดประกาศเขาไปฟัน
บ่ได้เขียนป้ายแล้วว่า หุ้มตาชอบเสียงคาน
แล้ว
โอ้ลืมลูกโดด
บอกแล้วเขาเพิ่งพูดเลยเขามาจะตั้งหุ้มว่า เจ้ากับเจ้าข้านเหรอ เขาเจ้าไว้หัวหน้าหุ้มบอกเราก็โอ้ก็ต้องบอกหัวหน้ากองมือแล้วบอกอีกแล้ว
ปลาบ่มีลูกโดดป่ะ
เจ้าบ่เห็นว่าสันใต้เขาคิดว่าหามจะตาย เจ้าแล้วเขาขึ้นมาเลย เมื่อกี้
น่าจะไม่มีลูกโดด
ลูกโดดไม่มี
เจ็บ
หมด
ลูกโดดหมด
โอ้ย
ไหน
ไปอยู่สวนถูกไหม
เออ
โดดอยู่ก็ได้
อยู่สวนเลย
มันก็ยังแล้ว ระเบียบกฎมันบ่เสียบขาดเลย กินไปเรื่อย โดน
อุ้ย กี่โมงแล้วนี่
เอาใครอยากโดดป่ะนี่ เอาโดดเอา ป่ะนี่
ต้องสีเขียวโดดค่ะ
โอ้ยอันนี้ก็คือกันแล้ว
อันนี้กระโดดทุ่งเลยนะ
เป็นไงพี่แฟนมาละ คือหมาส้มผู้นี่วะ
แล้วยังไม่ชิม
ตาคนจะสวยมาก
นะชิมก่อน
มันสิเป็นคือ กึ่งหมักแตงกับหมักส้มผู้ เนาะ
เหมือนแป้ง
นะโดดมาแล้วบาดนี้
เหมือนแตงกวา
หักใส่เลยนี่
เปลี่ยนอาหารหนูอุ้ยเดี๋ยวเขาว่าไว้ก่อนเนี่ย
นี่ครับ
ให้ว่าอยู่เลย
ฮะ
มันจะเปลี่ยนอาหารนะ
ได้
หมดแล้วอุ้ยตายขึ้นมา จักนกเจ้าแล้วนกเอี้ยงต้นมะไข่เนี่ยหน้าซักเขาเนี่ย
อืม
มีเขาจะมีปัญญา
นั่นจะเบิ่ง นั่นจะเบิ่งนะ
อืม
สู้มะระขมไม่ได้
เราต้องไปเจาะ
เจ้าอุ้ยขึ้นมาเมื่อกี้น้ำกันนี่ขึ้นมานี่ มันอยู่ในนาให้นาเขาหน้านกกล้วยนกเจ้า
อืม
นกเอี้ยงมันอยู่ในปุ่มมันในห้วยฮะ
อ๋อเห็นอยู่
มันกินทุกคน
เห็นอยู่นกเก่า
หุ่นมา
นกเจ้าบ่ได้ผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายเดี๋ยวตำรวจเพิ่นสิแจ้งตำรวจจับ
อืม อ๋อ
เขาก็จะเอาท่ายมา เอาใส่ถ้วยกินได้ไหม เนาะ
มาครับแซ่บๆเหมือนกันครับผมเนี่ย
กินไก่เหรอ มันปรุงไหม
แม่
แมลง
เอาไหมตัวหนึ่ง
<laughs>
จัดเลยอบเลย
แมลงอบฟาง
อบถังเลย
อบถังแมลง
อืม
บ่อยากลองหรือทางใหม่ก็จะได้โอ้ย
จังหวะเดี๋ยวนี้ <laughs> อยากลองทางใหม่เลยนะ
บายบายบาย
มีแล้วไก่ต้มก็ได้ไก่ต้มตำนึกกันเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ต้มแมลง ขอโทษมาลาบเนาะลาบเนาะคุณว่า
มาครับผม
ซอยลาบจังหน่อยแล้วก็ต้มเลย ไก่แต่นึกตัวว่าไง เอาบอกคนว่า <laughs> เอามา
เออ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  ลูกจ้า ยายไหมยังบ่มาบอก
มาแล้ว
ไปลาหีบอะ
อืม
ก็บ่เห็น
คนละตำบลบอก
แข้งคมครับอืม
เขตหนึ่งเหรอของเรา
เขตได้ล่ะ เขตอาตมามันเขตยังไง
เขตหนึ่งบอกเพราะว่า ของแฟนหัน9:30เขตสอง เขาให้เข้าทีละเขตไปรับหีบ
ส่งมันมือถิ่มตายเอ้ย
มาละ
ถั่วอวบขนาดนี้
อันนี้หัวถิ่ม
อืม ถั่วหลังบ้าน
อันนี้ก็คะน้าสวนเหมือน
อืม
ก็น่าชวน
อันนี้นะต้นบ่ ต้นหน้าบ้าน
ต้นหน้าบ้าน
คือเป็นหมักครับ
อืม
กินอะไรดี กินช็อกโกแลตฟองดูดีกว่า
แบบคมๆนะ
อืม มีแห้ง
บานมา
สดเข้าไป ร้อน
แล้ววันนี้ไม่นอนเหรอ วันนี้กลับบ้านใช่ไหม
ใส่บีอีกจังหน่อยครับผมคมบ่พอ
กลับบ้านใช่ไหม กลับไปทำการบ้านใช่ไหม
<laughs>
โอ้ยจะมาได้ยังไง
แม่เป็นเลือกตั้ง
แม่น่ะมาไม่ได้
แม่เป็นกรรมการเที่ยงคืนหมดเลย
ไม่รู้จะเสร็จกี่โมง
นี่ครับ
แล้วหนูล่ะ
อยู่กับพ่อเดี๋ยว
ก็อยู่บ้านคนเดียวเลยเนาะ
รีดผ้าเลย
ทำไมไม่เอามาล่ะ
ไปเลือกตั้งแล้วมารีดผ้าเลยน้ำฝนนะ
มา
ข้างขม หวานไว้เว้ย
เอาแบมือ
ผักเยอะ
โอ้
ก็เกิดกินยอ
มันจะจางอย่างนี้
ผักเยอะต้องกินแบบนี้
เย็น เย็นมาก
หมดเลย
ก็อยู่ในถังน้ำแข็งถ้าไม่ใส่มันมดก็ขึ้น
โอ้ มะระเป็นมันแน่
ผม มันคือกินมะระเนาะ
กินมาแตง
ก็กินมาชมพู่มันจืดมาชมพู่
ชมพู่เหรอไปทุกคนก็ชมพู่อยู่กรอบๆเลยมันมีรสชาติเลย
อันนี้กับข้างหน้าพี่ข้านปลูกครับเบิ่งโคนเบิ่งโคนเบิ่งคนนะเพ่ นะครับ
ปลูกอยู่สวน
<laughs> สวนเขา
โอ้น้ำลายไหล <laughs> เขาอยากกินจนน้ำลายไหลเลยเนาะ อืม มันเปรี้ยวหัน มันเปรี้ยวอะเนาะนะ มันเปรี้ยวเข้าใจไหมบอกว่ามันเปรี้ยว มันเปรี้ยว
โอ้มือลายส่วนท่านนายกเนาะ
บ้าบ่
มาแต่เช้าผมว่า จักหลอกเลยอะ
กูคือเห็นมาแล้วก็บอกเขาหากู <laughs> บักเนยมาเมื่อกี้นี่ ไปละ เสื้อออกกันนั่นละ เสื้อออกลายแล้วก็ บักเนยเมื่อกี้นี่ มาเฮิรนอีกก่อน ไล่นี่ก็ไป แต่เรือน้อยก็ออกจากห้างระบาด
นะครับแซ่บๆเหมือนกันครับผม เนี่ย แซ่บเรื่อยๆกว่าสดโกโก้
ยำ
นี่
คือไป หวานแฮบริสุทธิ์ต้มปลาผมบ่แซ่บเนาะอุ้ยเนาะ
มาครับมา ใส่กัน
ไปเอาปลาไปได้กินก็สิ
มื้อนั้นไปควงเฮียยังโอ้ไปตัดหุ้มมื้อนี้ไปตัดหุ้ม
โอ้
มื้อนี้เตรียมการ
มือนี่เตรียมการ
เตรียมการเตรียมการ
หุ้มมารได้หุ้มมารได้
เออ
หุ้มในตำนานนะหุ้มนี่
แมน
โอ้ย
ครับผม
มึงถั่วอู้
บ่ขนาดมันถ่วมหันโอ้ยได้การหุ้มนี่เนาะ
นึกถึงบ่ปีนี้ที่มานี่มีน้ำนี่
เปิดรีสอร์ท
เพราะว่ามันหนาวมากนี่
เปิดรีสอร์ท
ช่วงหนาวมันยาวเลย
เอาอันเด็กน้อยอัน ส่งหน้ามาเป็นเด็กหนองบัวน้ำบลาดเนาะ
เดือน7เดือน8นี่ต่อเนื่องเลยฝน
ใช่ เดือน 7กับเดือน 8นี่ตลอดเลยแหละ
แบบ
ถ้าควบกันดิเนาะอุ้ยเนาะประมาณ2 เดือนนี่ควบ
แต่ว่า
ช่วงนี้มันยาวเหยียดเลยหนาว
ไปว่าปีหน้าเนี่ยเราต้องตัดแต่เนิ่นๆ
อืม
ป้องกัน
บ่ไหวบ่ไหว ปีหน้าต้องติดป้ายแล้ว
ไปส่งแต่เช้าเลย
หุ้มมีเจ้าของเด้อเนาะพี่แฟนเนาะ
จงไว้เลยตรงก็ได้
อยากไปพ่อคักๆเด้อวะ
อื่นสิเฮ็ดเวียก
วายเพิ่นคักๆเพิ่น
ก็บอกเพื่อนอยู่ได้ว่า
อืม
ให้อันนั้นเด็ดนะเพื่อน มันหกไปสองรอบล่ะ
อืม
มันลกอยู่เพื่อนเหรอ
อืม
เขาเอาคือเขา
สาราใจแป๊บเดียวหนึ่ง
อืม
ว่าอาทิตย์เดียวหนึ่งหวานเนาะ
อืม
อาทิตย์ก่อน
ติดงานจบปีเมื่อกี้นี่คือ
นี่อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปน่ะ
อืม
จำบ่ละเห็น
เห็นกับม่วนกันแล้ว บายเพิ่น
สามมือสองมือ
ตัง
น้ำมันขุ่น มือเข้าไปมาน้ำมันคือขุ่นแท้
โอ้ยไปเลาะอาทิตย์ก่อนนี่นะกับผู้แฟนฮะ
เขาเอา หน้าเขาน่าจะเอาวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
อืม
วันเสาร์วันที่เขาไม่เอาหรอก
แม่นเขาคนหยุดงานเด้เขาเจ้าฮู้
มันจะชวนก็ผ่าป่า เขาก็เงียน
แกนมือผ่าปลากับบ่จักเขาเจ้าเอานะ อืม
ป่า
เขาเจ้าหลักเอาของเขา
แล้วโบบี
คนโหไปทางนู้นเนาะ
เขา แม่นเขาสิว่าโอ้คนไปผ่าปลาเมดน่ะนะ
แก้มแล้ว
โอ้แซ่บแซ่บ เห็นบ่เฮ็ดหิวหิวฮะสิกินได้ส่ำใด <laughs>
เออแล้วคือการเปรียบกันตำบลเดียวกันนั่น
หนีบไว้ค่ะนะ
ก็คือเขาเกิดได้เปรียบเขา เขา พักกันแรงปลา หากิน เขาไปหาก็ไม่ได้
พิมพ์ซุนไอเหรอ
แซ่บๆครับ
ทางเขาเนาะ
เจอกันคลิปหน้าครับผม เฮามันไทบ้านสวัสดีครับ สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องครับผมมาตัดหุ้มหรือว่า ตัดเหยาะครับผม เอาไว้ เฮ็ดหุ้มปลาครับไว้เฮ็ดเหยาะปลา คือตัดไม้ลงไปเฮ็ดเหยาะไว้ในน้ำนะครับผม พอ ฮอดยามเอาปลาเฮาก็สิมาฮื้อไม้ขึ้นแล้วก็กัดดางครับ นี่ก็มากับพี่ข้านครับผม กับอุ้ยซอบครับ นะครับ ตอนนี้ก็ทยอยตัดแล้วก็ดึงง่ามไม้ลงน้ำครับผมเฮ็ดเป็นเหยาะไว้ สามสี่กอนี่เอาลงมาเลยบ่อยครับ เขาต้องเฮ็ดห่มนั่งจับเจือเลย
เจ้าเอาละ
ฮะ
เอาขึ้นละ
อะไร
ฮะ เออ
เออ
พระเจ้าฮื้อหดขึ้นไหม
อันนี้ฮะผดอยู่ฝั่งนะฮะ
เออจะเอาลง
เอ้าแสดงว่าเขาเจ้าเอาหุ้มเฮาตัวนี้
จะเอาแล้ว
โอ้ซุ่มใด
เอาไหม
วะซุ่มใดเนาะ <laughs> นี่ขนาดเฮา <laughs> มาหมายไว้เลยนี่ยังมีคนเอา ไม่ใหม่เลยไว้คานเอา
ก่อน
อ๋อ โอเคครับตัดไม้ลงก่อนครับ แต่ขนาดไม้ไว้เลยนี่ ทุกปีครับอยู่มุมนี้ ไม้ไว้ มีคนมาเอาเสย ครับ แถวนี้ก็สิตัดลงมาเลยครับนี่ ตัดเหาะตัดหุ้ม พี่อุ้ยชอบครับ ตัดลงแล้ว หมองนี้ก็สีทางออกครับ เห็นหมองพักนั่งกินข้าวครับผมหมองนี้เห็ดเป็นแปลนคักๆเบิ่ง เอารอชมครับผม นี่ครับ หลังจากที่เราตัดเหาะลงเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับเริ่มตัดตั้งแต่มุมนู่นแหละครับมา เลาะมานี่ครับ จะได้เฮอะหนึ่งอยู่ครับ ได้การอยู่พอได้กินอยู่หรอก ตัดกับพี่ข้างกับอุ้ย3 คนครับผม รอชมครับมากินปลาน้ำกันเด้อครับผมละ ถิ่มไว้จักเดือนให้ใบมันเน่านะครับปลามาส้นอยู่เดือน2 เดือนหัวละ ครับ ไม่หลายไม้ครับตัดลงไม้ร่วมไม้หูมานไปคนมาแต่นองเมกได้ครับไม้หูมานนี่ เอามาลงพี่ครับ เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ มากับพานเฮียนนะเฮียน มาเร็วเฮ้ยเฮียนน่ะ แล้ว สิเมื่อหากี่ข้าวกินน้ำกันครับผมบัดนี้ครับ แล้ว ถึงเวลาเดี๋ยวมาถ่ายชมอีก ครับผมมากินปลาน้ำกันครับ ตอนนี้กระทางไว้ครับผม ไปวัด นั่งเล่นมานั่งเบิ่งปลาบ้อนนะครับ ไปกี่ข้าวปลา ทางเป็นพุ่มเป็นอุโมงค์ไว้เลย ได้แพ้บ่อุ้ย <laughs> โอเคครับผม ขอชมบรรยากาศกินปลาครับ นี่ถ่ายบรรยากาศเบื้องต้นให้เบื้องก่อนครับผม